ช่วงเวลานี้นะคะเด็กๆกวดวิชาติวเข้มเข้าม หนึ่ง และม สี่ ค่ะขณะที่ผู้ปกครองยอมรับเลยนะคะว่าเครียดและกดดันอยากให้ลูกสอบติดโรงเรียนที่มีชื่อเสียงค่ะ งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับการสอบคัดเลือกนักเรียนม หนึ่ง และม สี่ โรงเรียนสพท.ที่จะมีการเปิดรับสมัครในสัปดาห์หน้าค่ะบรรยากาศตามโรงเรียนกวดวิชาย่านสยามสแควร์ก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองพาลูกหลานไปติวเข้มผู้ปกครองยอมรับว่าทุกข์ใจและลุ้นสุดตัวกับฤดูสอบแข่งขันคาดหวังให้ลูกสอบติดโรงเรียนที่ดีเด่นดังถ้าสอบไม่ติดก็ต้องมีการจับสลากถ้าจับไม่ได้ก็ต้องวิ่งวุ่นหาโรงเรียนให้กับลูกนะคะพร้อมขอให้กระทรวงศึกษาธิการจัดสอบและคัดเลือกอย่างโปร่งใสค่ะ
ทุกข์มากค่ะ ทุกข์มากเลยอันนี้
มากมากมากเลย
มาก เนี่ย
เครียดเครียด
นอน นอนบางทีพอ
เครียดนอนไม่หลับ
พอนอนไม่หลับใช่ค่ะ เพราะคุณแม่ที่มา
เครียดมากกว่าลูกอีกนะเนี่ยคุณแม่เป็นแม่เนี่ยเป็นแม่เนี่ย
อืมที่มาที่นี่มาที่นี่
เครียด มากเลย เครียดผู้ปกครองเครียดกว่าลูกอีก <laughs> ใช่ อยากจะให้เขาได้เข้าได้ใช่ไหมเออก็ โรงเรียนเขามีชื่อเสียงใช่ไหมเราก็ลูกมีลูกอยู่คนเดียวแล้วก็อยากให้เขาเรียนโรงเรียนที่ดี
ขณะที่ติวเตอร์ก็ให้เทคนิคการทำข้อสอบ
คือเขาจะรู้สึกสบายใจโอเค ในในจังหวะการเรียนของเขา ถ้าเกิดเขาทำตรงนี้ได้เราให้กำลังใจอย่างเดียวคนเป็นพ่อแม่เนี่ยหนูว่าให้กำลังใจ แล้วก็อยู่ตรงนั้นกับเขาแล้วก็บอกไม่เป็นไรหรอกลูกทำให้ดีที่สุดก็พอ